สำหรับคู่ชีวิตคู่ใหม่ครอบครัวใหม่นะคะเราจะมีพิธีรับไหว้โดยเจ้าบ่าวจะเป็นคน ถือธูปเทียนแพจะสังเกตว่าทุกขบวนแห่ขันหมากนะคะเจ้าบ่าวจะถือพานธูปเทียนแพตั้งแต่พิธีขันหมากจนถึงบ้านเจ้าสาวถือว่าเป็นเชิงสัญลักษณ์ว่าเขา คนนี้นะคะก่อนหน้านี้อาจจะเกเร หรือใช้ชีวิต แบบชายหนุ่มโสดนะคะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแต่วันนี้ตั้งใจละด้วยการถือพานธูปเทียนแพนี้มาแสดงให้กับฝั่งเจ้าสาวว่าคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าที่เลี้ยงดูผู้หญิงคนนี้จนได้มาเป็นภรรยาในอนาคต นะคะเขาจะขอคำมั่นสัญญาด้วยการถือพานธูปเทียนแพนี้เป็นการขมานะคะขอขมาอย่างถูกต้อง สำหรับบุพการีนะคะเราจะเปิดกรวยโดยเจ้าบ่าวจะเป็นตัวแทนของครอบหัวหน้าครอบครัวใหม่โดยการเปิดกรวยธูปเทียนแพ ยื่นไปให้บุพการีนั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่ของตนเองและเจ้าสาวนะคะโดยเจ้าสาวจะประคองแขนอยู่ข้างๆลำดับต่อจากนั้นน้องแคทนั่งนั่งสบายๆน้องนั่งอย่างนี้น้องแคทนั่ง โดยเราจะเริ่มให้เกียรติทางฝั่งเจ้าสาวก่อนหลังจากที่คุณพ่อคุณแม่รับผ่านธูปเทียนแพแล้วเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะกราบไปที่เท้านะคะเชิญค่ะ คุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวก่อนนะคะยื่นเลยลูก เปิดกรวยแล้ววางไว้ด้านข้างโอเค แล้วยื่นให้คุณพ่อคุณแม่พ่อแม่ช่วยกันประคองรับไว้ค่ะ คุณพ่อถือไว้ก่อนค่ะถือไว้เลยช่วยกันถือไว้แล้วลูกจะกราบไปที่เท้า ระหว่างนี้สามารถอวยพรให้กับลูกได้เลยนะคะ
ขอให้ลูกทั้งสองมีความเจริญเจริญนะลูกเด้อรุ่งเรืองในหน้าที่ การงานและการเงินขอให้มีความสุข มากๆเลย มีความสุขมากๆเลยลูกเด้อ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองในที่การงานและการเงินลูก มีเงินมีทองไหลมาเทมาลูก
นี่คือคำอวยพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะและสมบูรณ์แบบที่สุดเป็นมงคลที่สุดสำหรับคู่ชีวิตและก็คู่แต่งงานคู่ใหม่ครอบครัวใหม่โดยมีหัวหน้าครอบครัวก็คือเจ้าบ่าวสุดหล่อของเราคุณสุรสิทธิ์นั่นเองนะคะลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญเป็นคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวค่ะเชิญค่ะเจ้าบ่าวเปิดเปิดกรวยธูปเทียนแพเรียบร้อยยื่นให้คุณพ่อคุณแม่ และก็กราบไปที่เท้าค่ะ
ขอให้เจริญ
<laughs> เอ๊ะคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองบ้านนี้ยังไงมีหลานให้พ่อเร็วๆอีพ่อฝั่งเจ้าสาวก็บอกว่าอีพ่อก็ได้หลานแล้วลูก คุณพ่อคุณพ่อให้ได้เลยนะคะตอนนี้ให้ได้เลยอันนี้คือพานรับไหว้นะคะของรับไหว้ นะคะจกใส่กระเป๋าเลยค่ะเจ้าบ่าวค่ะ
เก็บไว้ในกระเป๋าเลยครับ
เออใส่กระเป๋าเลยค่ะเออนะเจ้าสาวสกิดมาแบ่งครึ่งค่ะ เออคุณพ่อเจ้าสาวก็ข่มไปเลยสิคะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวคุณแม่มาแล้วค่ะคุณแม่เจ้าสาวก็ข่มเหมือนกัน ถนัดไหมคะ ตอนนี้มีการ รับไหว้ด้วยการ มอบซองนะคะจริงๆแล้วมันคือกุศโลบายอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่มีพิธีรับไหว้เราจะมาได้ซองค่ะ บ่ใช่บอกบ่ใช่บ่ใช่ ยังไงจ๊ะ ค่ะและลำดับต่อไปมาทางฝั่งเจ้าสาวกันค่ะ ต่อไปเป็นป้าวันค่ะ อันนี้ก็เป็นคู่แต่งงานที่เป็นตัวอย่างของครอบครัวอันนี้เป็นผู้ใหญ่ที่สุดของครอบครัวของเจ้าสาวแล้วนะคะ กอดได้นะคะถ้าให้กอดหลานสักครั้งหนึ่ง <laughs> หลานเจ้างามต่อไปเป็นพ่ออยู่แม่ทอนค่ะ คนนี้แม่งามและพ่องามนะคะ บอกว่าจะเพียวหญ้ากา ทอดไข่ให้แขกกินกา ตาสีบ้านใหม่กาแม่ทั้งนั้นเหรอ แม่ทั้งนั้นนะคะต่อไปเป็นลุงหนานค่ะ จ้า ได้ยินการอวยพรอยู่ข้างๆบ่ใช่ค่ะ
นั่งนั่งนั่งก็เถิบเถิบเจ็บไปหน่อยก็ได้นั่งนั่ง
ขออนุญาต เดี๋ยวเดี๋ยว
เถิบได้ไม่เป็นไรเอาเวลาคุณยายนั่งที่เดิมก็ได้ครับ
เร็วละเร็วละ เดี๋ยวเรามัดมือ
เชิญเลยครับเชิญเลยต่อเลยต่อเลย
อันนี้ญาติทางฝั่งเจ้าสาวเยอะหน่อยนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ ดู อันนี้จะป้องแม่นางเหมือนกัน ใช่เอออ่ะ จกละจกละพี่น้อยจกละพี่น้อยน้องจกเด้อ เออพวกเออหนึ่งสองนั่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นน่ะ
ค้างไว้ก่อนนะครับมองกล้องครับ หนึ่งสองสาม อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
เจ้าสาวบอกว่า แบบฉบับหน้าของเจ้าสาวก็คือหน้าอองลำเองค่ะเหมือนมาก <laughs> เหมือนคู่แฝดเลยอ่ะ
มองค้างไว้มองกล้องนะครับ เจ้าสาวเจ้าสาวลูกเจ้าสาวอ่า มองกล้องนะครับหนึ่งสองสามค้างไว้นะครับอีกรูปนะครับ โอเคครับ
และลำดับต่อไป และ
สาม ครับ
ค่ะแล้วก็ ผู้ใหญ่ เรียกว่าแม่หม่อนนะคะทั้งสองท่านนะคะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ในในหมู่บ้านเลยก็ว่าได้นะคะ คือแม่หม่อน มอน แม่หลงแม่หลงแม่หลงมอนกับแม่หลงล่านะคะ ขอบพระคุณกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะแม่หม่อน
มองกล้องนะครับคุณยายมองกล้องนะครับ มองกล้องนะครับ
ตอนนี้ฝั่งเจ้าสาวผู้ใหญ่ใจดีของฝั่งเจ้าสาวเรียบร้อยแล้วนะคะลำดับต่อไปจะเป็นฝั่งของเจ้าบ่าวค่ะ
สาม
เจ้าบ่าวก่อนแม่
โอเคครับ
กล่องได้หรือยัง
รัมภกมัง สัพพะพยาปโมจเนสังโฆมังคารสัมพุทโธวาลานักขิเนโยอนุตตโรสังฆมังคารมั ธรรมสัพพะโรคาปะพุทธเล นักตยกะพุทธนังปะปะกหาริวาลนะหันตวะเรสมุปัตเวนะกัตยกะพุทธนังปะปะกหาริวาลนะหันตวะเรสมุปัตเวนะกัตยกะพุทธนังปะปะกหาริวาลนังหันตวะเรสมุปัตเวสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง ตินารัตนานังอนุภาเวนะจตุลาสิทธิสหัสธรรมขันธานุภาเวนะกัตยานุภาเวนะชินะสังวกานุภาเวนะสัพเพเตโรกาสเปพยาสัพเพเตอันตรยาสัพเพเต อุปัตวะสัพเพเตทุนิมิตาสัพเพเตอวมังคราวินาสันตุอายุวัฏโกธนาวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภรวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพตาทุกโรกปยาเวลาสุขสัพทุจุปัตวะอเนกามอันตรยาปิวินาสันตุจันเตชะจาสิทธิติตาสิทธิกัมมาสิทธิรัตหะกโตสิเอม ปาสานาสังเทมาสานาบุเตสักกาลวะธัมเมสักกาลวะสังเฆสักกาลวะเงโตธนาโต ยวังพลังปลายมาสามิสุจักาวริสุเทวตายังมุนีวรวาจนะสาธวโน สุนันตุธรรมสาวนากาโลงยังวัตันตธรรมสาวนากาโลงยังวัตันตธรรมสาวนากาโลงยังวัตันตา วันนี้ขออัญเชิญเทวบุตรเทวดาเจ้าทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางที่หอที่เฮียนปู่ย่าตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลกขออัญเชิญดวงพระวิญญาณขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ดวงวิญญาณของพระเจ้าหลวงพ่อวอพระเจ้าผู้ตนผู้องค์ที่ปกปักรักษายังทั้งสองตำบลนี้จงมาเป็นสักขีพยานอำนวยอวยชัยอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวที่ได้เข้าสู่พิธีมงคลสมรสกันในวันนี้ขอมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอน้ำ แก้ว อาจารย์ส่งให้เลย ในวันนี้ ก็เป็นวันดี เป็นวันดีที่บ่เศร้า เป็นวันมนมังเต้า เลิศลาภา แม่พิมพา ถนนนี้ มาได้เจ้าคำรำกา เจ้ามาได้แม่ รุจนา ก็เป็นวันนี้นะเจ้า เป็นวันมังคารเดชเล่า เลิกเมืองนอง เจ้าสาปาเสเป็นหอเต้ามาได้นาเทพไกรสอน ใจ สวยนครบุรีใหญ่กว่าเป็น สิริมงคลสลัง เนืองนอง นางปราดกล่าวไว้ว่าเป็นวันหัวเรียงมอนแม่นมัน สองเจ้าจึงจัน ได้สมเป็นผู้นอผู้เมีย ถามเมื่อเก่าไว้ ว่าตัวไม่เสียเหตุที่ได้มาเป็นผัวเป็นเมียตามธรรมเจ้า บุพเพสันนิวาสเจ็ดตัวจากดวงแล้ว ก็ได้เป็นผัวรักเมียแปง ถามเมื่อเก่าไว้ ตั้งได้แถลงเหตุที่ได้มาเป็นผัวเมียแปงก็มีสองอย่างเด้อเจ้า เคยได้เป็นผัวเมียกันแล้วเล่า ในอเนกชาติกันเกิดมาในโลกาโลกนี้ก็ได้มา ว่ากันแทนแล้วไซ บอกไกลกาอย่างหนึ่งนั้นนาเมื่ออยู่โลกาโลกนี้ ตามว่าเต่าที่ใครปาน ได้ช่วยเหลือกันและกันทุกสิ่งสองอย่างนี้ จึงกลับไป ได้เป็นผัวเมียไปตัวนา โอปมาเหมือนดังดอกบัวงามบานเจเจอ ก็อาศัยน้ำกับตม ตัวก็ส่งคือควายกำเป็นลายติดตามก็เหมือนสองจึงเจ้า ได้มาสบกันในเล่าเป็นกรรมแต่งสา บำมา ปีโล มีแก้วสหายคำ ก็มาตกแต่งงามดีเขาก็ปาการเย็บใบสีสุขวัน จงเป็นมาลายเลือจันใส่หอมพันสับดวงดอกบานขาว ก็เก็บมาแต่งมี มีตั้งดอกแสลงอุดออมหอมกายมีตั้งดอกม วิสุนและสัพพงา มีตังดอกเก็บตะวันและละคำหอง มีตังดอกกาโลและกาโล มีตังดอกแสยงดอกกุหลาบ หอมสลาบถึงผมดูปุ่นจงปุ่นพ่องามแต่นอนเหลือเกิน ผู้ข้าขออัญเชิญสามสิบสองคนเจียงเจ้า เพื่อมาอยู่ในกาลบัดนี้เล่าเพื่อมาอยู่สร้างตีกายามเพื่อมาเสวยบูชาหลายสิ่งกินป่ายิ่งของมันเขาตกแต่งทำวิมาน ขอเชิญพวกเจ้ามาละพระประภา ขอเชิญมาตั้งสองพวนเจียงเจ้า ได้ยินผู้ขาเรื่องลงเล่าอยู่มาปานกันสามสิบสองควรเจ้ามาพร้อมแล้วผู้ขาจะผูกมือ ที่ควรสองเจียงเจ้าตั้งแต่นี้ต่อไปเล่าก็คือสองเจ้าจะเดินดี บ่ให้ควรเจ้านี้ มีอายุดีสมสุสาง อย่าเป็นไม้เป็นหางคงเจียงยาวว่าจีว่าเป็นผัวเป็นเมียกันแล้วอย่าไปผิดเถียงกัน เป็นโกรงานอย่างอีอย่างอัน การผัวเป็นควาย เพื่อเมียเจ้าสายใจจงเป็นน้ำเตียงจะเดินดีกดสั่งอันใดเล็กน้อยอย่าไปฟังไปหนี เพื่อพิจารณา ดีๆมาถูกต้องอย่าไปเป็นคนตาแจ้งบ่เป็นมงคล หมดมือขวานเจ้าสองคนก็คือมีพานีแปรกว้างอย่าไปคิดลัง เพื่อคิดเป็นผัวหนึ่งเมียเดียว ผัวนั้นเราก็คือเจ้าพ่อเลี้ยงเดียวก็ทำมันได้อย่าไปตามใจเองเดียวเออปรึกษากันด้วยเจ้า สัจธรรมขันติจาคธรรมสี่ประการนี้เราอย่าได้ประมาทลงเดิม เมื่อมีธรรมสี่ประการนี้ไว้ ก็ได้ขัดขืนเตียงอายุเจริญก้าวหน้า บ่ได้ตกต่ำเจอเพียงเจริญดีอย่าได้เป็นผัวเปรตเมียผี เป็นผัวแสงเมียแก้วเตียงจากเก้าหน้าบ่ กาดแก้วเข้าสู่ความเจริญใจยาตุภวังใจ มังคลังเออไปกินน้ำก่อนด้วยเจ็บคอ กินน้ำก่อน เอาเชิญแขกผู้มีเกียรติที่มาผูกข้อมืออวยพรให้กับคู่บ่าวสาวมาเชิญเชิญเชิญ เอาวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญ นะครับที่เจ้าบ่าวเจ้าสาว นะครับได้ถือฤกษ์งามยามดีเข้าสู่พิธีมงคลสมรสนะครับกันในวันนี้ บัดนี้ญาติญาติทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายพ่อแม่เจ้าสาวฝ่ายพ่อแม่เจ้าบ่าวนะครับเพื่อนเพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเพื่อนเจ้าบ่าวท่านผู้มีเกียรติญาติพี่น้อง วันนี้ได้มาอวยชัยอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวที่ได้เข้าสู่พิธีมงคล